หนึ่งสองสามอีกครั้งครับหนึ่งสองสาม
ประกอบการ SME จังหวัดสงขลาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
สำหรับพิธีเปิดงานใน
ส่วนราชการนะคะในจังหวัดสงขลา ท่านรองนายกเทศมนตรีนครหาดค้าเนปาลนะคะ ท่านประธานหอการค้าจากกัมพูชานะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็ปรับตัวในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการสงขลาค่ะสำหรับกิจกรรมหลักๆนะคะ ในโครงการนี้ที่ได้ดำเนินที่โรงแรมบุรีศรีภูนะคะ มีผู้เข้าอบรมหน้าห้างบิ๊กซีแห่งนี้นะคะ แล้วก็จัดในวันที่
Activity today. So today I will talk two sections. The first is I will talk in Thai first. I'm not sure I can speak well or not. ของ SME นี่มันผูกพันกับอย่างน้อย 2 ประการนะครับ ประการที่ 1 ธุรกิจ SME จะ ซบเซาตามไปด้วย เพราะฉะนั้น ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งรุนแรงทำให้สามารถที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวตลาดในวงกว้างยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น มิติของธุรกิจ
3 2 1พิธีเปิดงาน SME Fair สงขลา 2024 ได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับก็ ตลาดของ SME จังหวัดสงขลานะครับ เราก็จะพยายาม กระตุ้นให้เกิดกำลังซื้อ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการ มีรายได้ แล้วก็มี ศักยภาพที่จะขยายตลาดได้มากขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ เช่น จัดกิจกรรมเหมือนวันนี้ก็เป็นการโปรโมทให้สาธารณชนได้รับทราบถึง สินค้าที่มีคุณภาพ และก็สินค้าที่มีความหลากหลาย ให้ประชาชนได้สัมผัส แท้จริง และก็ที่มีคุณภาพ ประการที่1นะครับ ประการที่2สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าคาดคิดก็คือว่าเราจับมือกับพันธมิตรต่างประเทศทราบจากท่านพาณิชย์ว่า ได้จับมือกับประธานหอการค้า เราได้จับมือทำ MOU กับประเทศต่างๆ ได้ 30 กว่าประเทศเพื่อที่จะเปิดตลาด แลกเปลี่ยนสินค้ากัน ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่จะทำให้ เปิดตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการสามารถที่จะขายสินค้าได้มากกว่าการขายเฉพาะในจังหวัดสงขลาและสามารถ ปรับราคาให้มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะขายส่งออกได้ ด้วยเช่นกันครับ
การค้าสู่สากลครับ
แน่นอนว่างานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับ